กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่กับผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะเกมนี้ของ store เกาหลีนะฮะ APK ใช้ได้นะผมก็ยังใช้อยู่นะเนี่ย ใครโหลดไม่ได้ถ้าโหลดไม่ได้ก็ต่อ VPN นะครับออสเตรเลียนะฮะ สิงคโปร์ประมาณนี้เกมดีมากนะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะว่าจะเป็น Wuthering Waves Saints Row นะฮะ Summoners War ทุกเวอร์ชันและ Unlock ทุกเวอร์ชันนะฮะอีกเยอะแยะมากมายนะและ add Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม นะครับผมมาลุยกันนะครับผมเกมนี้มาตั้งแต่เมื่อวานไม่มีเวลาทำนะฮะ ภาพสวยมากนะฮะ มี guild war มีบอสกิลมีนู่นโอ้โหเยอะแยะไปหมดAdventure RPG นะครับผม นี่ ลืมไปตั้งปุ่มก่อนนะฮะ ผมก็โหลดได้นะAPK ปกตินะฮะ ถ้าใครใช้ APK ไม่ได้ก็ต่อ VPN เอาแล้วกันนะผมก็ APK ปกติเลย ทำโคตรดีอ่ะภาพโคตรสวยอ่ะ นึกถึงเกม Final Fantasy สมัยก่อน นะ ดูมันทำมีระบบกิลด์ด้วยนะ หาว่าไปเนี่ย โคตรน่าเล่นนะฮะ โชว์เขาให้ พับเขาให้ ผมเลือกเซิร์ฟเอเชียนะ มันจะให้เลือก2เซิร์ฟผมก็เลือกเอเชียเพราะ เราอยู่โซนนี้เนาะ ภาพโคตรสวย น่าเล่นไหม โคตรน่าเล่นน่ะนะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะ โชว์เขาให้นะ นี่ถือว่างานดีมากๆ นี่อันนี้ก็เป็นไตเติ้ลแรกนะฮะที่สู้กับบอสยักษ์นะฮะ นี่กด skip ไม่ได้ด้วย แต่ทำออกมาได้ดีมากนะครับเกมนี้ใครชอบแนวนี้จัดได้เลยนะ รุ่นผมมา ชอบแน่ๆในแนวนี้นะฮะ ทำมาแบบทันสมัยขึ้นนะครับผม ออกสำรวจต่อสู้ผจญภัยในโลกกว้าง นี่ท่านผู้เฒ่าบอกฝันหวานไปแล้ว <laughs> ตื่น แผนที่นะครับผม อันนี้ก็เป็น quest นะฮะ นี่ตื่นแล้วก็มาหาท่านผู้เฒ่าสำรวจนะฮะ เหมือนเกม RPG อะเนาะผมว่านะ นี่ออกมาจากหมู่บ้านนะฮะ มันก็บอกว่า go ไปที่หมู่บ้านวิลเลจอะไรสักอย่างนะจะ มีลูกศรให้นะ แล้วก็ดูใน map ได้นะอยู่ตรงไหนนะนี่ ตรงนี้ มันไม่วิ่งเองว่ะ แต่มันจะมี ลูกศรให้นะครับ วิ่งตามไปเรื่อยๆ <laughs> จะบอกแล้วงานแรกให้ตอกไอ้นี่นะ โอ้ภาพสวยมากทุกคน ห้ามพลาดเลยนะเกมนี้ โอ้โหมาหาสาวที่ป่า <laughs> คล้ายๆบาวดัตนะฮะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ต้องวิ่งเองด้วยนะครับ ใครชอบวิ่งสำรวจเสพบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศ สวยอยู่นะ คิดถึงเกมแนวๆสมัยก่อนเลยนะ แต่อันนี้ปรับปรุงภาพมาแบบโอ้โห ชิบหายต้องวิ่ง quest เองด้วย ก็ไม่ยากครับดูแผนที่แล้วก็วิ่งไปตามแผนที่นั่นแหละฮะ นี่บรรยากาศเอาเรื่องนะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะ โอ้โหเกมดีมีคุณภาพเห็นไหมครับ เห็นหีบอะไรไหมฮะ <laughs> ต้องกดก่อนแล้วครับงานนี้ ของฟรีครับ50 เมตร มีหีบตามแผนที่ด้วยนะครับผม ใครตาดีก็จัดไปนะ โอ้ทำดีมากดูดิภาพ อยากเห็นฉากต่อสู้ใหม่ครับที่เป็นแบบของจริงเลย อันนี้มันยังเกิดนำเนี่ยโอ้โห งานงอกเลยครับผม มาถึงก็ งานชุกเลยวิ่งเลยนะ นี่ ไปออกรบแล้วปู่ป่วยนะฮะ เฮ้ยเห็นอะไรไหมแวบๆนี่ไงกล่อง เอามันย้อนรอยสมัยก่อนนะฮะ นี่เข้าไปเอากล่องได้นะฮะนี่ ของฟรีครับผม โอ้โหนี่200เลยนะ อันนี้น่าจะย้อนรอยอะไรสักอย่างนะ เบาะแส ที่มันให้เราวิ่งหาเบาะแส อันนี้น่าจะต้องสู้แล้วหรือเปล่า โอ้วิ่งมาสู้ฉากเดียวเอง วิ่งส่ง quest นะฮะก็เป็นแนวเหมือน RPG นะครับผมAdventure นะฮะ สำรวจ ส่ง quest นะฮะอะไรเงี้ย ถึงเวลาสู้ก็สู้อะไรเงี้ย แต่ภาพสวยมากนะ แล้วแบบกด auto ไม่ได้ด้วยนะเราต้องวิ่งเองนะผม <laughs> แต่ก็สนุกไปแบบนะแล้วก็บรรยากาศมันก็อย่างเงี้ยเนาะ บรรยากาศดีสวย กราฟิก จัดเต็ม ดูที่ฉากแรกจะสู้ยังไงเนี่ย อันนี้แปลงผักเห็นไหมโอ้โห มันจะมีกล่องแบบนี้ซ่อนตามแผนที่ต่างๆเนี่ย น่าจะเป็นเพชรนะเนี่ย ตัวละครบอกเริ่มเมื่อยแล้ว ผมก็เริ่มเมื่อยแล้ววิ่งอย่างเดียวเลย เอาแล้วฮะได้สู้แล้วผม โหฉากโคตรสวยเลย นี่ครับ1-1กว่าจะออกรบได้นะนี่2ตัวนี่ว่ามันชวนกันมาออกรบนี่ว่า สตาร์ทครับผม นี่กว่าจะชวนกันออกรบได้วิ่ง quest นะครับผม โอ้งานภาพโคตรสวยอะ นี่เรามี buff ด้วย ทำไปตายแรกครับโอ้ว บาวดัตเนี่ยคล้ายๆเนาะการวิ่ง quest อะไรเงี้ยแต่นี่ภาพจะใหญ่และสวย3ดาวครับ 1-2 ทำดีเว้ยเข้าท่า เดี๋ยวจบ 1-2 จะเร็วขึ้นนะ auto ต้องจบ 1-5 นี่ตัวนี้ฮิวเว้ย ฮิวแล้วก็ buff ด้วยนะ โอ้ยอย่างนี้ต้องมีกระชานะใช่ไหม มีได้เพชรนะครับผม กระชาหาของ ไม่น่าเล่นว่ะ นี่ไง summon แล้วนะผม summon ฟรี นี่ได้ตัวแจกมาครับผมสายเวทนะฮะตัวนี้ อันนี้ล่ะ story ฟรีหนึ่ง นี่เป็นตัวธรรมดานะฮะ แล้วก็ มีอัพฮีโร่ด้วยนะฮะ อ้าวออกไงวะ อ้าวชิบหายออกไงวะ กดออกไม่ได้อ่ะ อ๋อตัวนี้ตัว2ดาว โอ้ระบบเพียบเลย อ้าวทำไมผมออกไม่ได้วะ ล็อกด้วย อ๋อให้จัดทีมนะออกไม่ได้ มันออกไม่ได้เพราะมันให้เราจัดทีมนะครับผม ลงได้อีกคนเดียว ไป นี่ฮะ ต้องจัดทีมก่อนทำ quest ข้างบนนะฮะถึงจะออกได้ นี่ฮะนักเวท ทำไมนักเวทถือดาบเดียววะ <laughs> ดาบสั้นจุ๊จูเลยนะแล้วตัวม่วงจังหากนะ กดคูณ2ได้แล้วครับผม โอ้ตีหมู่เบิร์น โอ้งานดีมากครับผม ไม่เล่นพลาดนะเนี่ยผมบอกให้ คือระบบกราฟิกเนี่ยภาพ อยู่ในแนวน่ารัก สวย การวิ่ง quest ก็ไม่ได้วิ่งอะไรมากมาย นะครับแบบไม่ได้วิ่งแบบช้าเกินอะไรเงี้ย ก็สำรวจเนาะหมู่บ้านวิ่งส่ง quest แป๊บเดียวเท่านั้นเองเนี่ยก็มานี่เลย ใครชอบแนวสำรวจจัดไปนะฮะ พอต่อสู้จะเป็นตัดมา turn-based นะฮะ โหงานดีครับบอกได้เลย ต้องไปเล่นนะ แนะนำจากใจ วิธีโหลดก็ใต้คลิปถ้าต่อใคร ใช้ AP เปิดโหลด APK ไม่ได้ก็ ต่อ VPN เลยครับผมแต่ผมก็ APK ปกตินะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม